เออให้ส่งไปเถอะ
ได้ครับได้
นักโทษหลงไหล
เฮ้ยมึงไปส่งใครเนี่ย
พี่หลงกับบุญเรืองครับ
ไปกับน้าจัง
น้อยไปน้อยไปน้อยไป
น้อยไปด้วยนะ
เอาฮอออกแล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาขวางเอาฮอมงเลย
อันนี้ความคิดดีครับ
ผมไม่เกี่ยวนะถ้าเอาฮอมง ไม่เกี่ยวละหนึ่ง
แต่บุญเฮ้ยลดโทษให้บุญเรืองสักหน่อยก็ได้นะมันโดนเห็ดต่อยอ่ะ มันไปเก็บเห็ดหน้าบวมเลยเนี่ย
ครับนะช่วยผมด้วยครับนะ
พี่บุญเรืองนี่แพ้เห็ดเหรอครับนี่
ใช่ครับ
ไอเรื่องไก่หลงนั่งคนละคันกันเหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับนาย
เอ้าทำไมไม่ให้เขานั่งคันเดียวกันนะ
อ๋อมันใส่ผู้ต้องหาไม่ได้ครับนะเหมือน
ไม่ก็ล็อกแขนแล้วให้เขาเดินขึ้นไปเองดิ
ไม่แน่ใจว่าจะเอาใส่รถได้หรือเปล่า
ลองให้เขาเดินขึ้นไปเองดิเผื่อเหงาไงเผื่อเหงาเผื่อหลงเหงา
ก็ไม่ได้มั้งตกลงแต่
คุณบุญเรือง
ขึ้นเองอ่ะพี่
ครับ
ขึ้นเองแล้วก็ล็อกเขาอ่ะ
เนี่ยเอาหลงเดี๋ยวแล้วให้หลงนั่งกับบุญเรือง
นี่ลงก่อนดิ
เผื่อเหงาไงเผื่อหลงเหงา
ลองดู เสดึงพี่หลงออกมาให้แหละ
ไอเรื่องมึงไปดิเรื่องมึงเด็กอ่ะมึงนั่งไปนั่งกับผู้ใหญ่ดิเรื่อง
ลงได้ไหม
ครับพี่
อ่ะแล้วคุณบุญเรืองถ้าเดินต่อได้ไหม ขึ้นรถได้ไหมถ้าตอนโดนล็อกแขน
ไม่ได้โดนล็อกขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรคนละคันก็ได้
งั้นต้อง
จากให้เขาขึ้นแล้วล็อกบนรถได้ไหม
ล็อกก็ได้น่าจะได้นะลองดูฮะ
เออล็อกไป เปิดกระจกลงอ่ะเสเปิดกระจกลงแล้วก็ปากุญแจมือใส่อ่ะ
สวัสดีสกุณาครับ
ครับอ่ะ ปลดกุญแจมือให้คุณบุญเรืองขึ้นเบาะหลังฮะไม่ใช่ฝั่งคนขับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เ
เดี๋ยว
ครับ
โอเคคนขับขึ้น
ก่อน
คนขับขึ้นคนขับขึ้น อ่ะแล้วลองล็อกให้คุณ
แล้วเวลานี้มีใครวะไอ้หลงมีไอ้คุณไอ้ตีไปฮะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยโคตรพึ่งได้เลยรายชื่อแต่ละคนไอ้นี่ไงไอ้นี่พึ่งได้สุดแล้วตัวนี้
นะสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับไอ้ตัวนี้พึ่งได้สุดแล้ว
มีอะไรปรึกษาพี่
มีอะไรปรึกษา
คือผม
ว่าไง
แก๊งผมมีแค่4 คนอะนะทำไงดีครับเนี่ย
ฮะ
นะ มีอาคุณ น้ำเหนียว จอนนี่แล้วก็ผมเนี่ยนะ4 คน
มึงฟังนะไอ้แวน
ผมทำไงดีเนี่ย
มันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยพี่มึงไปเติบโตแล้วเว้ย มึงเชื่อกู มึงปล่อยพี่มึงไปเติบโต
ผมไม่ผมจะใช้เกาะนาโนผมจะใช้ให้เขาดูว่ามันโกงขนาดไหน
ดีแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้มึงไปบอกพี่มึงก่อนก็ได้นะ พี่มึงอยู่รถคันกลางนะ
น่าดีนะผมทำไงดีน่ะ
มึงกลับไปบอกมันก่อนแล้วกันบอกว่าอย่าหวังอะไรมากนะ
พี่หลง พี่อย่าหวังอะไรพวกผมมากนะพี่ For people พี่หลง
โอ้ยไม่สุดด้วย
พี่ เจอกันในคุกเว้ย
ภาพในหัวกูน่าจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะข้างในอ่ะ น่าจะเป็นกำแพงสูงๆป่ะเรื่อง